ก็มาอัปเดตนะครับ อัปเดตงานหลังอู่นะครับ ประจำคลิปนะครับ มาไลฟ์สดนะครับ เป็นคลิปของวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันหวยออกนะครับ มื้อนี้ก็ออกหนึ่งหาบ่มื้อนี้นะครับ วันนี้ก็จะพาลูกค้านะครับ ชมรถที่เราปรับสภาพอยู่นะครับ ที่กำลังเร่งงานให้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปกลับกล้องนะครับ ไปดูกันเลย นี่ก็กำลังทำสวยครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ไปที่อำเภอลำดวนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ แสงมันจะจ้าๆหน่อยครับ
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือควงแขนเยอะแยะไปหมดคนหน้าตาไม่ดีอย่างผมมันก็คงต้องอด
อันนี้ก็คืองานนะครับ นะครับ เช็คระบบนะครับ นะครับ ช่างเราก็จะเป็นทีมอย่างนี้ครับ อันนี้คือทีมประกอบนะครับ อันนี้คือทีมเก็บระบบนะครับ นะครับ มาก็จะทำ แกะออกอย่างนี้ครับ แล้วก็เราก็จะทำสีใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ คนดูด้วยนะครับ ยังไงก็ทักทายกันได้ครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด
สอนงามงอนให้มาเป็นของอายซะแหลงมาอายสิเฮ็ดสุขคืนนอนถึงมาอายที่
นี่ก็คืองานประกอบครับ
ซ้ำเศร้า คนงามเออ
นะครับ ขายนะครับ รถคันนี้สวยมาอยู่แล้วครับ
มี
ลูกค้าอยากได้ใหม่ครับ
เปลี่ยนไปดอกเป็นจริงแต่ประสงค์ละไม้มันเจ้ายอดสู้พออยากแบ่งคนดอก ไป คนงาม
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีดี
ครับ อันนี้ก็คืองานที่ จองครับ รอทำสีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้พาชมด้านหลังอู่นะครับ การเก็บงานปรับสภาพนะครับ ในวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดหลายคนครับ บางคนอาจจะเข้ามาดูครับว่างๆนะครับ นะครับ งานที่กำลังทำอยู่นะครับ ตัวนี้สามหกศูนย์แปดตัวนี้ขายได้นะครับ เป็นคันโค้งนะครับ ราคา สองแสนหกหมื่น บาทครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้เก็บงานให้พร้อม นี่ก็กำลังลุมกันอยู่ครับ กำลังเก็บงาน
ไปหนอกันเป็นเจ้าเธอได้มีคู่สอนงามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอสิเฮ็ดสู่คืนนอนตื่นมาละไอสิ
อันนี้รถรอส่งวันพรุ่งนี้ครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี พี นะครับ กำลังไล่ระบบไฟนะครับ ส่วนตัวนี้ สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ วันมะรืนนะครับ วันอังคารนะครับ จัดส่งนะครับ คิวเราออกต่อเนื่องเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ปล่อยรถออก ต่อต่อเนื่องเลยนะครับ
ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีช่วยมองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปดินเนอร์ล่องเรือที่กระบี่แบบดีๆยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะแม่เนื้อกลอย
อ่ะโอเคนะครับ